เอาเอา มีคน
ช่อนี้ช่อนี้ ช่อนี้อยากได้ช่อนี้มาก โอ้ยอันนี้ติดยศบ่อยๆดีกว่า
ขอเข้าไปแป๊บนึงได้ไหม
อ่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามยื่นมือมา mini heart หน่อย
อะไรไม่รู้ครับเนี่ยโอ้อยากติดยศทุกสามเดือนเลยอ่ะ
แนม
อ้าวโอ้ย ยังยังเราจะไป
ตายหาลูกเขาเห็น ตายหาแล้วลูกเขาเห็นลูกเขาเห็น
ส่วนตัว หนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม
มองกล้องมองกล้องเย้
mini heart ค่ะ mini heart
กดไลค์กดไลค์
อ่าวันนี้มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมาช่วยขนยกนะคะ
ใช่ค่ะ